สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีงามเศรษฐพี่น้องเหมือนสีผ้าพ่อแม่พี่น้องไปสวนเนาะไปเบิ่งข้อโพดหล้กก็รทวดดินที่พี่ใหม่ปลูกไห้เน่าพี่น้องบ้าเป็นจังไรแล้วใหญ่แล้วบ่เนาะพี่น้องบ้าแต่บางปีนี้กับปีก่อนๆหันปีไรงามกว่ากันนะพี่น้องค่า FC ที่เพิ่นเคยเบ่งคีพี่ใหม่ปีก่อนๆเพิ่นแกซิฮุเนาะพี่น้องว่า ทดดินบางปีก่อนนาะงามหรือบวงงามเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบืองกันว่าปีนี้กับปีที่แล้วอันไดสีงามกว่ากันเนาะพี่น้องทวดดินกับเขาโพดน้ำพี่น้องเมื่อนี้สีผาพ,พอแม่พี่น้องไปสวนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเศร้าๆอะไรพี่น้องตอนจะสาตะเ้นก็ล่างึ้นได้ประมาณคืบหนึ่งสีบอกเลยว่า ห้อนห่อนพี่น้องแบบห้อนแห้งอันนี้ย่ามเสาแบบอากาศขย้อนมาย่ามเสายังห้อนปานนี้ขญามเพจสีสั่มไรนะพี่น้องแดดแห้งอันนี้ผซึ้บว่ามือวาดนีก็ห้อนหอนมือนีก็คือสีหอ้นอ,นมมนหอนแต่พี่น้องมันพอมันห่อนแต่เสาเด้เหมือนี้ห้อนแห้งเลยพี่น้องมอสีหอนสงการแต่ก็แห้งห้อนขนย้อนมาย่ามเสาเลยนี่วันที่สอง สีมาเนี่ยเนาะพี่น้องวันที่สองเดือนสีมาเนี่ยกลายเป็นบุญบ้านตั้งหลังเนาะพี่น้องถ่ายเอฟซีผู้ใดแบบอยู่ไกรเนาะกับมาเล่นได้เดือพี่น้องมาเด่นบุญบ้านตั้งหลังได้เดือบรรยากาศ <laughs> ยามเสาร์ย่แถวบ้านกับสิประมาณนี่แหละพี่น้อง เดีย๋ยวไปเบิ่งกพักยุสวนโมได้ถ่ายคลิปยุสวนกระโดนเติบนเลยพี่น้องโมได้ถ่ายคลิปรีวิวสวนนะนะกระคืซึ้งว่าโมได้ถ่ายกระรายร้ายมือเติบตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่สวน,นก้อนๆผู้พี่น้องก็เลยโมได้อัปเดตสวนมาเด้วยแล้วก็เหมือนเดียสิพี่คพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตสวนปีใหม่เลยทางนีจะเป็น บานบ๊อบบีพี่น eh ้องเพื่อนบ๊อบบีเห็ดแล้วล่ะเป็นเพื่อนขี้ไฟแลยวพี่น้องต่อเติมออกมา่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยจะจะว่าเอือยหดแล้วหรอจักจะหดแล้วหรอบ่ขังดุมเดี๋ยวสิไปฮดขังดุมเลยกล่องยู่ขังละขังสบายดี ไปใส่สวนเออสิมาอัปเดตพักอยู่สวนขังดุมขังเครื่องโคตรอะบ่พี่สาวโคตรเลยเนาะพี่น้องเด็กปีใหม่โคตรละคุณจอยกับมาโคตรเนี่ยแต่แต่แตบบพีกค่ะผู้ซึกงบานย่อมแล้วพี่น้องย่อมเพราะว่าอีหยังเพราะว่าแบบพีบกพที่ปีใหม่ปลูกค่ะมันมีพีอะลง และกระเบิ้งสูตรใน YouTube อยู่ไดนแต่ก็เอามาฉีดแต่ว่ามันโบไวพี่น้องมันฉีดลวก็ฉีดละกระมาฉีดละกระมา,า,านะมันขีหลายแฮงพี่น้องขีดหูรู้สึกว่าขี้มันมองงามมองงามอันดีอันดอคุณจอยมากฮดหยาหยาก็เริ่มเคี้ยวแลลวเนาะ มด me <that. S 1> ีพี่เนาิตั่มือไรจิตัดนี่เนี่ยาอมเกี้นันนี้กังามไบเนาะใหญ่บอันนี้พี่เนองเขาเอื่นว่าหเนี่ยเปียกับหยาหวานบัวร้ายท่าหาเนียเปียเนาะ ตอนมังปีกายนี่คคอบมันงามแบบว่ตาตัดไปเกง่งเนาะรสชาติกับขายแกงละใหม่เนาะขายกันได้พี่น้องแต่ว่าแต่ว่าบกคือกันมีความขายเพราะว่าเพรละไหม่มันสิเป็นเนื้อแบบเนื้อแ่นกวัวเนาะอันนี้มันสิเป็นเนื้อโป่งกว่าแัขายแบบพัก อันนี้เป็นต้นมักเล่นพี่น้องมักเล่นนี่กะตายน้ำเน่จักนั่งตายหย่อนอีหยังมักเล่นกำลังเป็นหมากเน่าอ๋อเบอะต้นนั้นนั่นเดียวมีแม่ซุกแล้วมันกิเน่าจ้าซุกแล้วมั้งไก่ซุกขย้อนว่ายามเส่อหนูเอ๋ยจอยหนูหุ่นหนูพี่น้นนนนองเลย เต็มแท้เ่าเปียกเนี่ยวัตุเนาะมันจะได้ฉันหอนก็หอนเกิดนาวก็นาวเกิดเนี่ยขย้อนบ้านเขามันเป็นบ้านที่แบบบ้านติดหนามเซ่เลยพี่เนาะคือว่าอยากคือวาอยากคิดว่าบ้านที่เขาบ่มีหนามเนาะแต่ก็แหงแหลกเขาชิหอนปไปไหนทางมึงอัะนลยเขาไปทางมึงอนั่ะคนมันแหเอ็นแถวซ้ายทางเนาะแถวบ้านแถวบ้านติดทางถนนใหญ่ค่ะพี่น้องมันบ่มีแมนหนามเซ่คือยังสีแบบโอ้ยแห้งแหลกชิหอน ยุทธัยคือบ่อแหลงปานนีิเนาะเหรอจันเนาะยุทธัยนี่บ่อใดแหลงทอยู่ลาวเลยพี่น้องอยู่ลาวแหลงกว่ายังเกี่ยวเขาทังแบบเนะาะยังมีความซุ่มอยู่เนาะบาดเจ้านี่เกี่ยวเขาแล้วปู่ไงกลุ่มกุ่นแค่ค <laughs> แน่แต่นี่มันตีนน้ำเสะหรอกพี่น้องคันเวลาเพามันหอนอันนี้กับมาตูนน้ำเสะสะพาน ห่อนแห้งอันนี้อันนั้นซุ่นี่เป็นพักพักปลูกใหม่พี่น้องซุ้มปลูกตักกวเก่าของโลถิ่ม,มาละโลบปลูกไม้เบิดอันนี้เป็นตน้นบานบานเท่ากับพักอย่างหอมปนเนเาะเหรอจ้ะเนาะหอมหอมหอมปนอันนี้อันนี้ปีใหม่เป็นคนหวานเนาะพี่น้องเอ้ยปีใหม่เป็นคนหวานปีใหม่เป็นคนปลูก ข้างนั้นเป็นท้องบัวข้างนี้เอื่ยปลูกน,น,นั่นอื่ยปลูกมักเล่นกำลังเป็นหมาหักตายน้ำกระมี่พี่น้องตัวใดมันมองงามซึปน้ำามันตายน้ำมันบอยางงามปันใดกกมันตาย เริ่มเริ่มซุกน้ำแน่แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ขางลุ่มเนาะพี่น้องขางลุ่มมาฮดหมักผดินเนาะมาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันงามอยู่อย่างไรเอ๋อจอยถ้าเทียบกับปีที่แล้วต่างกันได้ <c oughs> เทียวบวติสเนาะเพราะว่าสิเป็นเขาโพดเนาะพี่น้องว่าสิเป็นเขาโพธ์ว่าสิเป็นมักทั่วหรือว่าเป็นท่นดิน ทุกอย่างที่ปลูกตังเวิร์ดดิทางนี้คนนี้คอยปลูกกระโพดเอ้ยคอยปลูกๆๆกระโพดว่าคอยปลูกบวกทั่วจะคอกเห็นป่ะอืมหันบักทั่วหันตัวนั้นขึ้น,นคือแน่ยนะคะตัวบริสายพุนตัวไรมันหวงไรมันเก็บน้ำได้ค่ะใครไข่เนาะหวงไร่ห้าพฤษเปียกม,มันเป็นเอียงที่แบาบว่าเทียบกับปีที่แล้วแบาบาบอดตีดเลยพี่น้องบว่าจิเป็น ทุกอย่างที่ปลูกปีนี้ผมซึกว่ามันโบอยา่างงามปันใดจำมันเป็นน้ำยังมันเป็นน้ำปีนบังจงะามปีนังใเป็นน้ำปีทุกอย่างที่ปลูกนะบัมันตาของคนอื่นคือกันเราเอามุมนั่งมาถือกัใจใหม้มันเห็นเห็นอยู่วะับบนาอเมื่อไหร่ะบังปีกายเห็นมันงามอันนี้เห็น้ออตัวดินตัวดิน,ดนแล้วก็ตัวเคี้ยวกับงามปีกายทั่ว ตัวดำค่ะตัวยังเหินไงวตัวปีเห็นกระงามเนาะปีนี้แบบท่านไหนเก็บสำนักเก็บว่าท่านไหนใส่ชุดหนึ่งสำนักว่าท่านไหนใส่สำนักเหินจะเนาะเคยเก็บไนะ <c oughs> อซองกำมาขาวค่ะแม่บับงปีกายค่ะเป็นยังที่แบบว่าเก็บโบเบิร์ดจะถื่อพี่น้องเก็บอะไรก็เป็นเก็บอะไรก็เป็นปีนี้แต่โอ้สิไรเนี่ยโคกทอดินกันจนพี่หัวเข่าเนาะปีกายเนาะ กายหัวเข่า,ลาเลยบ,บอันนี้นะันแบบันเนาะบสมบอสมปีนี่บอสมปีอันนะีต้ตนนี้สะได้กินมาจากเกือกถงเน,นะาะมะกระโผกกะเบิงเ้งแนตี้พี่หนองแบบนี้เยอะแบบบกิดบ เลือตจนหนาบได้จนแนมเห็นจนจืดทุกหมากจนจืดว่าแบบกโหดเ้ามีจักตุนจักหมากพี่น้องเพราะมันเพราะมันบ่อลายนะเมื่อกี้กายปลูกแถวนี้แถวนี้แถวนี้ก็เต็มเนาะจนกินบาทนแต่ละปีหาจนได้คลายพี่น้องกระโหดได้คลายได้แบ่งพี่น้องเนี่ยแม่ได้คลายได้แบ่งแบบเออเรือกินจนได้คลายเห็นไหมเนาะเลือกินเลือแบ่งจนได้คลายแต่ปีนี้เห็นนะแก่แล้วว่าเกิดอะไรบ้าง อีกสองมื่สามมื่ว่าเก็บลวเ่ากงทั้นาจนจนแบบว่านับมากไล้ขนาดพี่นองนับมากไล้ก็ปุ่แบบทั่วพุ่มอีกว่าพุ่นมีมีแบบทั่วพุ่มน้ำแท่นี่หินแบบทั่วพุ่มแท่นน่ะแบบทั่วยาวปูบกั่วกับเด็กเด็กเก็บอยู่ใจบอบั่วหอกบริเกบสตัมเท่านึงตํ้เท่านึงนางนเนาะ ทางเริ่งขึ้นมาอีกกระตําท่านึงมันเป็นน้ำปีอ่เป็นน้ำปีเป็นน้ำดินปีนีดินโมง่าเนอะปีนีดินแบบสีลายห้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันถ่วมบบได้เนาะ่อย่าเนาะถ่วมลายอยู่มันถ่วมบบเฮิงถ่วมใบวกใบมันถ่วมแบบว่าน้ำเท่อนะน้ำเทืาซองเทือนะมันขืนเต็มฝั่งมันมันบ่คือแต่ละปีแต่ละปีหันถ่วมอยู่หันแลบเบิดหนาฝนขึ้นหนึ่งขนขึ้นหนึ่งขึ้นเนาะเพราะน้ำถ่วมเดลกาลนมมันอาพุนมากห้ พราะมันขึ้นนะมันเกิดซีมนต์นามคุ่นๆสิโอบก,กันเป็นขีตดตมเนาะอ,อันนี้มันถามมแต่ลิ้นซ้ายมันก็นเลยแบบบ่ยางงามบนนันไดมาอัปเดตต้นมะกะาโพดกับต้นมากตัวดินตัวน,นี้มากหญ่อ้นี่เลยจะ้ะแก่แล้วะบ่ดิเห็นหน้าเอี๊ยดมือมือมือพื้นเนาะมืออื่นมือพื้นแก่กว่าน้อ,ม,อมันแก่กว่าอ,อ,อย่างต่โจรแต่ละ ีนขนาดนั่งจูดแต่เพราะเมื่งไก่เ <injured> ม่อก <vibrating> ้มีคนมาจูดมันจูดทางมันก็ปวดมันปวดนะโปกัดโปกัดว่าไก่ลายหเอลองค่อยออาไกนิดนึงโฟกัดแร้วะมีคนมาจูดเด็กหน่อยหรอเล็กหน่อยเบาเบาบะไหลเล็กหน่อยหนะล้วยูทูบสิแบนกันบาข้าหยาบ เล็กหน่อยขี <during the reading Yeah> ่ด <LO OR> ื้อแหละพี <assemble> ่น <Most> ้องเขาจมมาจู่ดื้อข่าอยู่ใครอยู่เขาจู่ซื่อเขาบอฮักไปเพราะว่าไทยแก่เต็มบึกโมจักเขาจะบอฮักแม่ถ้าต้องรีบมาเอาหมื่นใดวาเกิดอีกซ้ำหมื่นซ้ำอีกสองซ้ำหมื่นเนาะเดี๋ยวสิมาเก็บพี่น้องเดี๋ยวสิบไทยขี่แข่งกันดูคนนับหมากได้เองเนี่เครื่องหมากหน่อยมาไงชิดหมากเวลาคนอีกฝ่ายปล่อยมันเลย ขนมนแห้งเสแว่าอีเนาขนมแห้งมามดสดว่าอี่องกับผัวพีกายเห็นเนาะซำซำสิกินพี่นาะีกายิดควมได้ลองขวดเบิ่งืดินเนาะเป็นหมาแต่ไนเ่ตมขวด ตมาขวดก็มีมันบ่ทันแก่เขาป่ะโอ้เป็นแล้วแต่ว่าบ่ทันได้แก่ท่านแก่ถ้าดินเป็นหัวแหละพี่น้องทันได้แก่อย่ใจว่าบิ่องของท่านคือแน่เนาะเพราะว่าก้อมันสีดขาโพดค่ะปกติค่ะข้าโพดนามันได้มันกัดง่ามเด้พี่น้องแต่ว่าปีใหม่ค่ะทิ้งซวงมันแน่ก็คือตอนที่ไปไทยไปไทยทิ้งซวงมันบ่มีไพรโพดมันก็เลยมันก็เลยแบบบ่อันนี้ปันด่ายง่ามปัญญายก็เล่นหน่อยใคตัดให้คุ้มมันบ่เป็น ปีนาพ่นแล้วสิเดิมสดใหม่หรือว่าโบ,บปีนากระยำฝนเกลือหน้าเก่ือหนา้า <c oughs> เดี๋ยวเขามาเกี่ยวเน้ามือได้เกิดอจอยจะเสียไปให้กว้ย ตอนสาวอ่ะสิไปน้ำก็เห็นสี่ตัวยังไข่ดิเนาะไปโองเถือไปถ่ายคลิปโองเถือแต่ว่าเราเคยเห็นขบเห็นบ่เคยขบกันจากเถือเนาะอันนี้เพื่อนเอินว่าหยากินน ja, mm ี่ก um> ินน OK, mm ี่กินนี่เนาะหยาอยู่สวนนี ocument, ่มีสามประเภทมีห้าวานเนี่เปลี่ยนแล้วกันจินนี่ แต่ว่า nhà อันนี้จักไหลมากต่ใส่เนาะเลยจ้ะเนาะมันแบบว่าเาบริปลูกด้มันมาเองนะตะกี้แห้งเต็มสวนเนาะเาบริเวณสูเกี่ยวให้คยเนามันจะิกมันจะแก่นะัดี้ีจะบรายันแก่มมนก็บกินได้ยังขบ้านี่อตนี่โอ้ยาวนนัะี่ะ แกนบ่อยากกินต้องแข็งเนาะตันนึงนบอคอยอยากกินเป็นไรตัวนี้อยานตัวนี้เปียอันนี้ยันเนี่ยเปียกระลังอ่อนพี่น้องขันข้นมีคว้วมีง้วะร้ายพ่อเหลี่ยงเอ้ยพ่อปลูกได้เลือจอยคือจังปะเกี่ยวไปบางอาทิตย์ทีเดียวนี่ใหญ่ไว้เนาะอาทิตย์มันมันใหญ่ไว้ขั้นเท้าฮดเน่ะมันเลยมันก็แห้งใหญ่เมื่อกีจะเคยเกี่ยวเนี่ย เห็นจากเกี่ยวเป็นตะบวนนอสมอ,อ่านเดียวก็ไไรสมอ่านเดียวกระไรต,ตัวมันใหญ่เอาตตัวมันใหญ่เปลาะแต่ขวยมันสีหมากกินเนาะเวลืแบบ่จนะ้ะเนาะอืมมันแบบมันอ่อนแห้งนะ อย่ง,งัวฮะพขาปลูกอยู่เนาะหัดเชิญไร้บานข้างล้าวฮะเพิ่นบ่ค่อยนิยมปุ๋ยยาเป็นได้น้องอยจกจะเนาะยุทธายะเพิ่อนอยากยุทธทยะพ่อว่าตอนนี้ว่เอาอีกก็ได้ตัวไใหญ่ๆซ้ำหนึ่ง,ง,ง,งก็เอาเลยนะมาหาเป็นต่อ,นอ,อเนาะเออไหนเบื้องนั้น กองใบมันจะเอาใส่ปลูกอยู่แถวบ้านเพื่อนสินเน้นธรรมาศาสตร์ลายกว่าเดียงแบบกินตามธรรมชาติก่ค่อยเดี่ยงแบบปลูกหญ้าให้ก้วงช่วยกันเลยแต่ว่าถ้าเทาปลูกมันก็สบายเนาะเดี่ยงสิง่ายมหญ้าให้กินเตะถ้ากครเห็นบอบบี้มาสวน ไดีนะสินะว้าวเาดีสิพรวาเอาในจามันใน่กรบสอบเลตั้วาวตัวนีวาวเออตั้นียาบานป้ามันใหญ่กว่านี้อาตอนนี้เปียอาตอนนี้เปียหดโดดตัวน้นจังสนหวดไปเลยเอออือที่จำๆเนี่ยหวดจะดีได้เยาพผมกันจังดน่ยเดี๋ยวนอ หัวดโดดแบบกอพ่อหัวเท่ากับหัว,วด,ดนะกอจันัหัวไปด้วยบ๊อบถือก,กระสอบไห้ปี้เดี่ยวเกลียงใหญจังไปหายไปฮับนกันให้เขาไปซีบอกเขาไปให้ไวโอเ่อ่างบรปษับาทใดหยัดหยดเลืกอกคดืบบริเวณกระสอบกระสอบตีมันขาดมันสั่น ียัดเปนแน่นเลยอ๋ยัดนแน่ือกันากสอบตีมันสั่นมันขาดตีหัวคอยหัวดดตัวใดิเออหวดดตันมันหน่อยได้กับ่เบาน่เอาเันเอาเกีียวเลยมันปงเลยมันกะ เยวเลยทั้งหฮสเลยโฮเลยปร่งเลยอ่อนเลยเนาะควาวมันก็มากินขันป้าให้มันแก่อันนี้มันกับบาญหยานี่เปียเบิดตะวันนี่เนาะแก๋อันนี้เขามันกับอันนี้มันบุญยาก่ะวิเนียบัวเกี่ยวร่งเลยเจ้าตัวตอนนี้คนสิไวาปลูกแล้วค่ะชิบหาปลูกต่อมันสิคุดปลูกเบื้องหน่อยน้ำฝนกยู่ที่สั้นเลย โบรบอกมรอมเนาะือเจังกบปววะ่นแบว่าไกลแต่ว่าซาเด็กลุยปีนี้ซาเด็กสิดดดไ่ได้ไปเที่ยวหน้าเป็นขวบาโบส่งขวบาคือสิซาเล็กคือนสิ่งวันะท่นบแปงเนี่ยมันโบรแล้ซาเด็กจริ ใส่งานหนักเลยหนุยหนักลายได้นะหายบกรอดเอาไปลูกฮะจะบปลูกจะบร่ออยู่วขีปง่าง่าอมปีรอดมันปลูกให้หน้าหนึ่งเป็นแถวอยู่ปลูกนะคอยกะสิปลูกไว้ให้งว่าหน่อยคอยก็ โอ้จะตายจะน่าน่ยโอ้ว่ตายดกโลแซกงัวะกูได้เพยงมีงวะตปิดเกียวงามเป็นงามหกดอนถามันขยายออกอีกหัจากซองซ้ำให้หน้านี่มันบหาตาไปเกี่ยวอย่างมึงเออคลายก็ไหลเงินเลยเนาะอือคลายก็ไหกแม่บ้านท้าเขาบอกคอยดีโยมสื่อเนาะอันคืออยู่ไทยอันโอ้ไหเงินเล้อดับปลูกยังอไหนคลายเบิ้ดปลูกยังเห็ดยังไหนคลายเบิ้ดเ็ด่อดี นี่น้อยแนงเลยจะหักเจอบอบเด้อแต่พออยากมีเหลืองเนียฮักเนาะเพราะว่ากระชุ่นหักเกาะได้บอบเดี๋ยวเจาะต้นน่ะน้อน่ะเพิ่นก็จะหักเลยตามติดก่อนเ่งักเป็นพีดกันก็ข่อยเพิ่งเลยบอกฮัโอ้ยเห็นตัดเด้อปีดำไงโอ้ยบ้านหวานหวานใช่หรอใช่แล้วอืมเขตัดเมืองมือน่ะหวานเป็นหวานน่าจะแนนบอบ บริเวณกระสอบกระสอบตัวหนึง่งมันยาวโอเคพี่น้องเดี๋ยวกระสิได้ปิดคลิปไปเพียงซัมเนเด้อเพราะว่าสิเขียวหยาก่อนเนาะเด็วกระสืหรับคลิปนี้กระสิได้จบเพียงซัมเนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เด้อขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามครัชมเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าบ๊ยายบาย